สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ มาพบกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางมัดรวมสี่นอยนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางของเราเมื่อวานนี้มาดูว่าเข้ารอบไหนบ้างนะครับพี่ๆก็ถือว่าสายวิ่งสายลูดมานะครับแต่ว่าสายเจาะเนี่ยพลาดนะครับพี่ๆ เนาะสายวิ่งสายลูดเนี่ยถือว่ามาอยู่เนาะแต่สายเจาะไม่มา อืมเมื่อวานนี้เพราะว่าไม่มีเลขหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้หนึ่งเดินดีมากนะครับ เฉพาะกิจนะครับผมศูนย์ สี่ สาม หก หนึ่งนะครับของเรา สี่ สาม สี่ สามในเจาะไม่มีนะครับพี่ๆมาแค่เลขตารางเนาะถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางรอบแรกเข้าไปที่สี่ สาม นะครับมาเลขตาราง อืมหก หนึ่งเนาะหก หนึ่งก็อย่างที่บอกเนาะไม่มีหนึ่งนะครับ รอบพิเศษนะครับสอง หนึ่ง เจ็ดกับเก้า หนึ่งนะครับอันนี้ของเราก็ไม่มีนะครับหลุดไปรอบพิเศษ รอบปกตินะครับเก้า หนึ่ง แปดกับเจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่ง เจ็ดมาอีกแล้วเนาะนะครับดูดิหนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ดนะครับ ก็คือวนไปวนมาตัวเดิมนะครับผมแนวทางเมื่อวานนี้ ก็รอบนี้ใครรุ่นที่แปดนะครับพี่ๆเข้าไปที่หนึ่ง แปดเนาะตัวเจาะไม่มีนะครับผม มาแค่สายรูดนะครับรอบนี้ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับเก้า เก้า ห้ากับห้า เจ็ดนะครับพี่ๆมาแล้วเนาะพระเอกของเรามาแล้วนะครับใครวิ่งรูดที่ห้านะครับพี่ๆเด้งบนล่างเนาะสายวิ่งสายรูดนะครับ เด้งบนล่างเข้าไปที่เก้า ห้านะครับแล้วก็ห้า เจ็ด ของเราเข้าในตัวเจาะห้า เจ็ดตรงๆนะครับเน้นๆเนาะ ก็ถ้าเกิดใครตามในรอบสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสลับสายเจาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสลับบ้าน เสี่ยงโชคนะครับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ของเรานะครับพี่ๆของเรา เลขตารางนะครับ สามนะครับผม ห้า หกนะครับ หนึ่ง สองนะครับผมแล้วก็ เจ็ดนะครับพี่ๆหก เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง ห้านะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด ผมให้วิ่งไปที่เลข วิ่งไปที่เลขเจ็ดนะครับพี่ๆวิ่งวิ่งไปที่เลขเจ็ดเนาะ สายลูดนะครับสายลูดผมให้ไปที่เลขสอง นะครับในโค้งสุดท้าย สองหนึ่ง สองสามนะครับ สองห้า สองหกนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับ สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่ ให้ไปที่สองนะครับ สองเจ็ดสามนะครับผม เจ็ดสองหก นะครับ สองเจ็ดสามเจ็ดสองหกนะครับพี่ๆสำหรับเลขสามตัวของเราในโค้งสุดท้ายเนาะ ตัวเด่นนะครับสองกับเจ็ดนะครับพี่ๆเนาะสองกับเจ็ด ใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับบินที่เลขตารางได้นะครับ เจ็ดสามนะครับผม เจ็ดสามเจ็ดหก สองหกนะครับแล้วก็สองหนึ่ง นะครับพี่ๆแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ